สนใจเช่าพระกับทาง Make Sense ง่ายๆเพียงเข้าเว็บไซต์ของเรา แคปภาพพระที่คุณสนใจ และส่งมาที่ ไลน์ แอด แอท เมคเซนส์ ค่ะ ดูดวงออนไลน์ ตรวจเช็คดวงชะตากับอาจารย์แจมมี่ สิบห้า นาที หกร้อยเก้าสิบเก้า สามสิบ นาที หนึ่งพันสองร้อย และ หกสิบ นาที สองพัน บาทค่ะ
สวัสดีครับทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับพลังพระนะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่ เจ็ดสิบ แล้ว ซึ่งแบบมันมาไกลมากเลย ถ้าเกิด มีใครดูคลิปแรกๆเนี่ยมันเริ่มมาจากการที่ว่าผมอ่ะอยากจะไปคุยกับยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งอยากจะเอารายการเนี้ยไปอยู่กับเขาเพราะเขามีคนดูเยอะแล้วผมเองก็ไม่ใช่เป็นคนที่แบบทำ YouTube อะไรด้วยนะก็ชวนน้องคนนึงใช่ไหมอ่ะมานั่งกินข้าวกันดูบอลไปแล้วก็จับเสียงก็ไม่ค่อยดีคนก็แบบด่าแบบว่าเสียงก็ไม่ดีภาพก็ไม่ชัดนู่นนี่นั่น แล้วอยู่ๆก็ปรากฏว่ามีคนชอบรายการแบบนี้แต่ทำทำขึ้นมาปุ๊บน้องเขาไม่อยู่ไงเขาก็ไปอยู่ช่องนู้นช่องนี้ช่องนั้นแล้วอยู่ๆแจมมี่ก็เข้ามาในชีวิตของผม
อือฮึ
ก็จริงๆก็มี ก็อย่างอย่างที่รู้ก็คือผมรู้จักคนมีเซนส์ค่อนข้างเยอะนะแต่ก็มีแจมมี่คนเดียวที่แบบว่าอดทนแล้วก็สู้เพราะคนอื่น มันไม่ง่ายเลยนะที่จะ
<laughs> ใช่
มานั่งจับพลังแบบเนี้ยแล้วก็มานั่งพิสูจน์ว่าไอ้ไอ้สิ่งที่เราคิดว่าพระดีไม่จำเป็นต้องแพงอ่ะ พระแท้มีกว่ามีมากกว่าพระแพงคือสิ่งที่ผมเชื่อแล้ววันนี้ subscriber ของเราก็น่าจะใกล้ถึง ห้าพัน แล้ว
ใช่
ซึ่งตามหลักเนี่ยถ้าเป็น ห้าพัน คนก็ถือว่าเป็น nano influencer แล้วนะก็แสดง
แต่ว่า TikTok เกิดแล้วนะคะ TikTok
อ่ะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเชิญครับ
แต่ว่า TikTok เกิดแล้วนะคะ TikTok ตอนนี้หกพันละหกพันคนละ
อืม
ใช่หกพันคนละ
ไม่กล้าเข้าไปดูตัวเองเขิน <laughs> ไม่อยากเห็นหมู
<laughs>
ก็พอพอตอนนี้มันสิ่งที่เกิดขึ้นคือมีคนเข้ามาดูดวงกับแจมมี่เยอะมากเราก็พยายามจะจัดระบบคิวให้กับทุกคนให้ดีที่สุดนะ ถ้าเกิดใครมาดูกับแจมมี่เนี่ยคือหลายคนจะบอกว่าต้องเตรียมวันเดือนปีเกิดต้องนู่นนี่นั่นหรือเปล่าผมไม่ไม่เธอเธอไม่ต้องขนาดนั้นนะแต่ว่า
แค่ภาพเท่านั้น
ครับผม
ใช่
แจมมี่เป็นคนดูดวงจากดวงตา ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้ดูกับแจมมี่ใช่ไหมสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือภาพถ่ายยิ่งใหม่เท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น เพราะว่ามันจะ reflect เหตุการณ์ในปัจจุบัน
ใช่ค่ะใช่
แต่อีกอย่างหนึงก็คือเตรียมคำถามมาด้วย
ใช่ให้ส่วนใหญ่ เหมือนที่บอกค่ะ ถ้ายิ่งยิ่งพอยิ่งถามมันจะยิ่งภาพมันจะยิ่งเล่าเรื่องเยอะขึ้นเหมือนเรา เหมือนที่บอกมันไม่ได้เกิดจากการ เขาเรียกว่าอะไรมันคือเรื่องราวมันต้องเห็นจากในตาของเขาตอนนั้นด้วยว่าเขาแบบ เขาประสบนะแล้วเราต้องแก้ไขยังไงให้เขาอะไร
อ่าแล้วแล้วถ้าเป็นไปได้นะพอถึงเวลาที่คุยกับแจมมี่ก็อาจจะขอเบิกบุญจากเทวดาประจำตัวให้ ผู้ดูกับผู้ถูกดูสามารถเห็นเห็นกรรมและแก้ปัญหาได้
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ขอว่าผู้ดูกับผู้ถูกดูเนี่ย จะไม่มีกรรมต่อกัน
ใช่แล้วก็อยากให้ ให้เกียรติหน่อยเนาะเหมือนอืมให้เกียรติเราหน่อยแล้วก็เหมือนให้มีมารยาทนิดนึงในเรื่องของการ
เปิดใจ ใช่บาง
การคุยกันอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบเข้ามาแบบ
รู้ว่า ตึง
เออตึงใส่เราอะคือแค่อยาก
อ่าใช่
คืออยากอยากอยากมาให้รู้สึกว่าเหมือนคุยกับเราแล้วเป็นคลินิก คลินิกหนึ่งที่แบบเหมือน
เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องดีกว่าใช่
ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายใช่ใช่เหมือนเหมือนเป็นคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
เพราะจริงๆเชื่ออย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าใครอยากดูดวงนะไม่ไม่ใช่แค่แจมมี่คนเดียวนะ
อืม
แต่ดูดวงกับทุกที่อะถ้าใจเราไม่เปิดอะ มันไม่มีทางรู้ออกมาได้ไพ่ไม่สื่อไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ไม่มีทางสื่อเพราะว่าเราปิดกั้นตัวเองแต่ถ้าเกิดเราแบบ
ใช่
ไหนลองอะถ้าจะมาลองของก็ได้ไหนลองซิฉันอยากรู้ว่านู่นนี่แต่แบบใจบริสุทธิ์หน่อยไม่ได้แบบ
ใช่ อืม
ไม่ได้แบบตั้งแง่หรืออะไรขนาดนั้นอะลองดู
ใช่เพราะว่า แจมมี่ก็ คือคนที่เป็นเป็นคนที่มี sixth sense แล้วเห็นคนหนึ่งเท่านั้นเองไม่ใช่เป็นคนที่ วิเศษวิโสมาจากไหนแล้วก็ไม่ได้เป็นโหเทวดาที่จะแบบ
ใช่
รู้ซะทุกเรื่องกับของของชีวิต
บังเอิญมีความสามารถว่าได้เห็นตรงนี้
ใช่ ใช่ใช่แค่
แล้วก็อยากจะช่วยทุกคน
ใช่แค่อยากจะช่วยทุกคนในบางเรื่องที่เราเห็นแล้วเราชี้แนะได้เท่านั้นเองค่ะอาจจะไม่ใช่แบบโหยทั้งหมดทุกอย่างในชีวิตนะหลายๆคน ปลดล็อกชีวิตมาบ้างแล้วก็เยอะเหมือนกันไม่ใช่ว่า
ใช่
เราไม่เคยแก้ไขชีวิตใครมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากให้ทุกคนเปิดใจก่อน
ต้องบอก ใช่ต้องบอกว่าเรื่องบางเรื่องก็แก้ได้
อืม
เรื่องบางเรื่องก็เกินจะแก้ แต่ว่าเราก็ทำให้มันเบาลงได้ใช่
ใช่ เราก็พยายามจะทำอืม
ถูกต้อง
ทำให้ดีที่สุด
คือเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคลิปคุยกับคนมีเซนส์
ดูดวงนะคะ
เพราะว่ามันจะมีหลายเรื่องที่อยากจะคุยว่าตอนนี้กลายเป็นเป็นคนเอาโฉนดที่ดินนู่นนี่นั่นมาคุยกับแจมมี่อ่ะเดี๋ยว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 เราอาจจะไปคุยกันต่อ โอเคกลับมาที่ตรงนี้
อือฮึ
มีพระสมเด็จฟองเต้าหู้องค์หนึ่ง แล้วตอนนั้นมันก็มี เอฟ ซี อยากอยากจะได้เยอะมากซึ่งผมก็บอกว่าอันนั้นมีคนเอาไปแล้วแต่จริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะไปขุดค้นมาให้แล้ววันนี้ก็ได้โอกาสคราวนี้มีทั้งไซส์นั้นแล้วก็ใหญ่กว่านั้นด้วย
จริงๆจริงๆ จริงๆจริงๆฟองเต้าหู้ก็มีเยอะนะคะแต่แค่แบบ ยังยังชั่งใจอยู่ยังชั่งใจอยู่จะแบ่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า และ อันนี้อันนี้ นี่คือใหญ่สุดใหญ่กว่าองค์นั้นอีก
อือฮึแต่จริงๆแล้วคือเขาเขามีเยอะค่ะ
เขามีเยอะจริงๆค่ะ
เขามีเยอะจริงๆค่ะจริงๆแล้วก็คือเขา
ไม่ต้องสงสัยว่าเอ้ยทำไมพระมาไปเช่าเปล่าๆค่ะ
อืม
บ้านล้วนๆเลยค่ะ
บ้านล้วนๆเลยค่ะสมบัติตกทอดค่ะ <laughs> สมบัติตกทอดค่ะพูดเลย
อ่ะจากจากที่ที่ดูมาฟองเต้าหู้ก็คือความสนุกของคนที่มาตัดแล้วสมเด็จก็แบบ
ใช่ ใช่ใช่คือบอกอ้าวทำไมตัดออกไปเป็นแท่งเลยอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนที่บอกค่ะบางพิมพ์เขากดลงไปหนาๆในบล็อกอะเนาะ
อ่า
เขาก็ตัดท่อนจริงๆก็คือต้องเลาะให้บางเพื่อที่จะเอาดินไปเพิ่มไปไปเพิ่มใน จำนวนพระเยอะขึ้นไปอีกแต่ว่าเหมือนที่บอกค่ะพอเขากดหนาๆไว้อะเขาก็ถึงเวลาเขาก็ตัดเหมือนชิ้นตัดแบ่งชิ้นเค้กเลยค่ะ
อันถัดไป
อ่า
โอ้สนุกเลย ก็พอเห็นปุ๊บโอ้โหสมเด็จก็บ่นเลยโอ้ยทำไมตัดหนาขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย เอาไม่เป็นไรเซตแรก
เรื่องมวลสาร
อ่า
เซตแรกเอาไปละ คือทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนทีมช่างอะเหลือเขาก็จะกดไว้หนาๆหนาๆหนาๆทำไว้เป็นบล็อก
โอ้ขี้เกียจแล้วเบื่อแล้วไม่
คือเก็บไว้ละทีเนี้ยเหมือนถ้าเกิดว่าคิดว่าวันหนึ่งถ้าฉันต้อง ต้องเขาเรียกอะไรต้อง
ผล
อ่าต้องฝนอะไรเงี้ยเขาก็จะขอเหมือนขูด
ออก
กับตะไบจนจนจนไอ้นี่เองจนสึกไปเองอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะได้เป็นผงเอง
แต่ว่าไอ้อย่างไซส์นี้นี่มันมันมันเกินความตั้งใจหรือมันอะไรยังไงเนี่ย
อันนี้หินปูนเปลือกหอยนะผสมนะเนี่ยแล้วก็อยู่ในกรุมาก่อนด้วยนะอันเนี้ยตัดตัดแล้วก็เหลือเยอะๆเยอะๆเขาก็ท้อนท้อนห่อแล้วเข้าไปไว้ในกรุ
อ่า
ใช่
โอเคจากที่เห็นหกองค์เนี่ยอันไหนจี๊ดสุดครับ
จริงๆจี๊ดเกือบทุกองค์เลย
จี๊ดทุกองค์เลย
ใช่จี๊ดเกือบทุกองค์เลยแต่ว่าอันเนี้ยคือมวลสารเขาจะแบบเหมือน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 ปูนเปลือกหอยแล้วมาผสมทำทำสีอะไรอย่างเงี้ยเนาะเหมือนทำให้มีอัตลักษณ์พิเศษขึ้นอยากจะทำตามวันเกิดด้วยซ้ำ
อ้าว คดีพลิกกลายเป็นว่าองค์สีฟ้าสำหรับคนเกิดวันศุกร์องค์เล็กๆกับจี๊ดกว่า
ใช่ประมาณนั้นค่ะใช่ หนาหนาเห็นไหมเหมือนเขาตัดทอนออกไปเนี่ยเห็นไหม
อ่า
ปาดออกไปเนี่ย
ก็คือองค์นี้ก็ยังพอใส่ขึ้นคอไหว
ใช่ไหวค่ะไม่หนักนะเห็นไหมเราจับไม่หนักไม่หนักใช่
ไม่หนักไม่หนัก เบาๆแต่ก็ก็ถือว่าหนาขึ้นมา
ใช่
แต่จี๊ดกว่าองค์ที่แบบ
ไม่ไม่ได้จี๊ดกว่าค่ะจริงๆเหมือนที่บอกทุกองค์เขาเขาจี๊ดอยู่แล้ว
เขาจี๊ดของเขาอยู่แล้ว
ใช่แต่ขึ้นอยู่ที่ว่าเราเราจะเลือกใช้องค์ไหนเลือกแขวนยังไง
อ่า วันวันวัน
อย่างอันเนี้ยวันจันทร์เห็นไหมสีเหลือง
อ่าวันศุกร์สีเขียว
อ่า
อ่าแล้วก็อันนี้
ไอ้วันศุกร์สีฟ้า
วันศุกร์สีฟ้า
อันนี้วันพุธสีเขียวเนี่ยเห็นไหม
วันพุธสีเขียว
อันนี้เขาทำสีเขียว
แล้วก็วันจันทร์สีเหลืองเฮ้ยตอนนี้มีอยู่แค่สามองค์นะ
มันสีเหลืองใช่นี่ อ่า
สำหรับคนวันศุกร์
ใช่
คนวันพุธแล้วก็คนวันจันทร์อ่าถ้าเกิดใครอ่า
จันทร์ใช่
<laughs> อยากจะขึ้นคอไซส์นี้ก็ลองดูพุทธคุณด้านไหนอะสามองค์นี้ครับ
เออ ใช่ อันนี้อันนี้นะคะจะเสริมความเป็นสิริมงคลแก่แก่ผู้ครอบครองค่ะ
ค่ะโดยเฉพาะวันเกิดตรงสี
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้ก็จะหนุนหนุนหนุนอยู่แล้วอืม
ครับผมหนุนวันเกิดด้วยเป็นสิริมงคลด้วยนะครับเมตตามหานิยม
ใช่ค่ะใช่ อือหือ
แล้วสำหรับคนที่อยากจะใส่พระที่แบบไม่เหมือนใคร
แขวนไม่ได้หรอกนะเพราะ เออจะมีมองว่าน่าจะแขวนยากอยู่นะนอกจากว่าคนที่ใจถึงจริงๆกับการแขวนพระเต้าหู้พวกเนี้ย
อ่า
ต้องต้องเด็ดอยู่พอสมควร
อันนี้เขาเอาทำขึ้นมาเพื่อเป็นขอโทษนะครับเป็นที่วางหนังสือหรือเปล่าครับท่านหรือว่าทำขึ้นมาเพื่ออะไรครับ
เอ่อต้องบอกว่าเอ่อท่านเหมือนที่บอกแหละว่าช่างทีมช่างเขาตัดเอาไว้กันเพื่อแบบ เป็นที่ระลึกตอนเหมือนลองลอง
ลองพิมพ์
อ่าใช่ลองพิมพ์ลองอะไรเงี้ยคือจริงๆเหมือน จะไม่มองว่า ตัดไม่ได้เยอะมากหรอกแต่ว่าบล็อกนึงมันเขาวางเรียงกันยาวๆเนาะแล้วเขาก็วางกดออกไปแล้วตัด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 เหลือกี่ร้อยอันก็ว่ากันไป
อืม
อืม
ก็เป็นความสวยงามของพระสมเด็จ
ใช่
เนาะจริงๆวันนี้เราเราทำมาเจ็ดสิบคลิปอ่าจะมีอ่าดู อ่าจับพลังให้กับเรามาแล้วก็วันนี้ก็มี เอฟ ซี มาที่นี่ แล้วก็มาจับพลังกับแจมมี่ด้วยเป็นยังไงครับ
ใช่แล้ว ต้องบอกว่าจะมี่ก็เพิ่งจะทราบเหมือนกันว่า พระสมเด็จอะ
อ่า
ไม่ใช่คือต้องบอกว่ายังไงดีอะเขาบอกว่ามันคือวัดสตือเนาะแต่จะมี่เห็นเหมือนเป็นจิตของสมเด็จค่อนข้างเยอะอาจจะเป็นการเคยเอาพระ
อ่า
ไปให้เขาเพื่อที่จะไว้หาเงินช่วยเหลือวัดต่างๆเพราะว่า อย่างว่าล่ะกัวโตเขาอยู่มาตั้งแต่ยุคสมัยไหนแล้ววัดเนี้ยก็คือเป็นวัดวัดที่เหมือนเหมือนที่บอกว่ามีพระนอนเป็นเป็นพระประจำแล้วก็อยู่ในน้ำอยู่ในเงี้ยคือเนื้อหรือหรือองค์อะโดนโดนแช่โดนอะไรเงี้ยจนกร่อนเห็นได้ชัดแต่ก็ไม่ได้ทำให้เนื้อหรือหน้าสมเด็จเสียไปเลย
อืม อืม
ต้องบอกว่าพุทธคุณก็ยังทรงพุทธคุณให้เราเห็นอยู่ว่าจริงๆแล้วมัน อาจจะไม่พิมพ์ที่ที่วัดสตือเป็นผู้สร้างอย่างเดียวนะ เพราะว่าวัดสตือเขาจะสร้างตามสมเด็จใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่วัดสตืออย่างเดียวมันเป็นการให้ของสมเด็จเอาไปจุกรุที่นั่นไว้ด้วยเพื่อให้ ให้เป็นสิ่งที่ ยังยังเคารพนับถือแล้วก็ สมเด็จท่านเองก็แนะนำว่าเออ สร้างพระ สมเด็จเอ้ยพระสร้างพระ
ปางสายญาติ
อะไรนะ ปางเออปางนอนสิที่เป็นวัดของตนเองนะแต่ว่ามีมวลสารของสมเด็จเข้ามาเป็นส่วนผสมอยู่แล้ว
อ่า พอดีอันนั้นเป็นเป็นเป็นคลิปส่วนตัวของเขาก็เลยไม่ได้มีการเอามาลงเนาะแต่
ใช่ค่ะเราไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้
แต่แต่ก็คืออย่างที่เห็นนะครับว่าจริงๆเนี่ยพระจากหลายๆกลุ่มก็มีการทำจากหลากหลายวาระแล้วก็เอาไปไว้รวมกัน
ใช่
วัดสตือก็เป็นอันหนึ่งที่น่าสนใจ
อือฮึใช่
บางขุนพรหมเองเราก็เห็นอยู่แล้วว่าจริงๆก็มีพระจากหลายที่เอามาอยู่รวมกัน
อือฮึ ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ของทางเรานะเราก็จะไปวัดบางขุนพรหมด้วยแล้วเราก็จะมุกเดิมฮะเดี๋ยวเราไปจับพลังพระที่วัดบางขุนพรหมแต่ว่าเวลาคลิปออกมาเนี่ยการรันคลิปเนี่ยมันก็อาจจะ
อืม
มีสลับสับกันมายังไงก็ติดตามดีกว่าเนาะ
อ่า
จะหลงอีกไหมครับ เราเนี่ยจะหลงไปไปอีกไหมไม่เคยไปเลยค่ะ วัดอะไรนะวัด
ไปวัดอินทร์
วัดอิน
วัดอินนะฮะ
วัดอิน
ก็ <laughs> ติดตามกันต่อไปนะกับรายการจับพลังพระครับสวัสดี
Rise like
สวัสดีค่ะ
ครับ
tall buildings as the chemicals they take us higher.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna.